สวัสดีครับพี่พ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เข้ามาเลาะเบิ่งสวนแตงโมก่อนครับมื้อนี้ พอดีคิดอยากกินของหวานครับ เลยจะมาสำรวจเบิ่งว่ามันยังเหลือจักหน่วย จะพอได้กินอยู่บ่ เดี๋ยวสำรวจเบิ่งกันก่อนครับ ตัวนี้ยังน้อยอยู่ครับ นี่ยังน้อย ตัวนี้ก็ได้เอาไปกินแล้วว่าซั่น <laughs> ถามคนเฝ้าสวนว่าอยู่หม่องนี้เอาไปกินล่ะ มันแก่แล้วนะ เลยเอาไปกินนะ หน่วยนี้ โอ้ หน่วยนี้ยังบ่ทันแก่ปานใด ตัวนี้ผ่านไปก่อนอีกจักสัปดาห์หนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่ครับ กำลังจ่อใหม่ก็มี มันลงบ่หลายครับพี่น้อง มันลงบ่หลาย เพราะว่าเป็นหน้าฝนก็เลยยังลงบ่หลาย ใส่ได้อีก อ๋อ ตัวนี้ก็อยู่ในกระต่า ตัวนี้ก็ยังบ่ทันสุกครับ ยังบ่ใหญ่ ยังบ่แก่ครับ บ่แก่เต็มที่ อีกจักมื้อละสัปดาห์คือกันตัวนี้ ระวังแต่เพิ่นสิเน่าก่อน ถ้าฝนตกมาหลายๆ นี่ สำรวจต่อครับ สำรวจต่อ หญ้าก็ฮกๆ <laughs> หญ้าก็ฮกคัก ตัวนี้ยัง โอ้ ตัวนี้ก็กำลังออก ต้นน้อยๆ ก็มีครับนี่ กำลังออก กำลังจ่อใหม่ก็มี จ่อไปเรื่อยๆ ครับ จ่อไปเรื่อย ยังบ่ทันได้วาย ยังพอเก็บกินได้อยู่ เป็นช่วงๆ จริงๆ แล้วแตงโมนี่ ถ้าเขาปลูกค้าขายนี่ ก็จะไว้หน่วยเดียว มันจะหน่วยใหญ่นะครับ ขายได้ดี แต่ของผมปลูกกินนี่เอาไว้เบิดแล้ว พอแต่ใหญ่ขึ้นมาก็เอาเบิด เบิ่งตัวนี้เป็นจั่งใดนี่ โอ้ ตัวนี้มีเสียงอยู่พี้ก็มีครับนี่ โอ้ นี่หลอดตาตัวนี้ โอ้ หน่วยใหญ่ตัวนี้ เบิ่ง ห่วย สุกแล้วตัวนี้ มันแก่แล้วตัวนี้ มันสิเน่าก่อนนี่ โอ้ นี่เห็นบ่ นี่แหละข้อเสียมันพี่น้อง มันซุ่มนี่เห็นบ่ครับ ที่เอามา ขนาดมาฮองนี่ นี่หน้าฝนก็จะเสียจั่งซี้แหละ เอาฟางมาฮอง พอมันซุ่ม พอมันซุ่มว่ามันก็สิเน่าเนี่ย นี่เห็นบ่ ถ้าบ่มาเบิ่งนี่ โอ้ย สิเน่าก่อนนี่ นี่แหละ ข้อเสียมันก็คือ ถ้าเฮาบ่สำรวจนี่ หน้าฝนก็จะเป็น เบิ่งตัวนี้ ได้แล้วครับ หน่วยหนึ่งนี่แหละ ตัวนี้แหละ แก่แล้วล่ะ คือ จัดการเรียบร้อยครับ <laughs> ตัดขั้วแล้วครับ ตัดขั้วแล้ว เอา นี่แหละสิเอาไป โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ อ๋อ หน่วยแก่เติบละ เดี๋ยวไปชิมเบิ่งครับ มื้อแลงนี่ ว่ามันสิหวานบ่ เดี๋ยวผมสิปาดให้พี่น้องได้เบิ่งเลย ผมสิปาดให้พี่น้องได้เบิ่งนำว่ามันแดงบ่ น่าจะเบิดแล้วล่ะ คือ โอ้ ตัวพริกก็มี โอ้ หน่วยนี้ โอ้ หน่วยนี้ก็ โอ้ หน่วยนี้ยังบ่ทันได้ โอ้ เดี๋ยวอีกนะ สัปดาห์ 2 สัปดาห์ เห็นบ่พี่น้อง พอจะได้กิน <laughs> ได้กินสัปดาห์ละหน่วยเป็นซั่นนะ มื้อวานเห็นว่าเอาไปกินหน่วยหนึ่งเด้ มื้อวานนี้ เอาไปกินหน่วยหนึ่ง แสดงว่ามันแก่ แสดงว่าหน่วยว่างหั้นนี่เหลือไว้ผม <laughs> พอดีผมออกมาสำรวจเหลือหน่วยหนึ่ง เอาละ ก็ยังดีได้กิน มันสิทยอยทยอยออกไป โอ้ นี่เด้ อีกตัวหนึ่งผมก็ลืมเห็น เบิ่งตัวนี้ โอ้ นี่เด้ เห็นบ่ ตัวนี้นะ หน่วยนี้ก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ พลิกข้างนี้ พลิกข้างเหลืองขึ้นมา ให้มันถืกแดด มันจั่งสิบ่ออกเหลือง ให้มันออกสีเขียว <laughs> มันบ่ถืกแดดครับ มันก็เลยเป็นสีแนวนี้ แต่ว่าต้องมากลับ แตงโมต้องมาหมุนกลับ ให้มันขึ้นมาถืกแดด <laughs> มันซุ่มนำ เห็นบ่ โอ้ย ฝนตกบ่หั่น ฝนตกตั้ง 3-4 มื้อติดต่อกัน เดี๋ยวสิได้หาตะกร้ามายกไว้ บ่ให้มันชุ่มหลาย เดี๋ยวแมลงสิเข้าไปเจาะกินก่อน มันสิขึ้นเชื้อรานำ มันสิเน่า มันถืกน้ำหลายมันสิเน่าครับพี่น้อง เอา น่าจะเบิดแล้วล่ะ ได้หน่วยหนึ่งครับมื้อนี้ กำลังงามเลยหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปผ่าเบิ่ง มื้อแลงมันสิแดงบ่ น้องครับ เอา ได้หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ แตงโมหนึ่งลูก แดงบ่แดงเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ แดงบ่แดงเดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวผมจะปาดให้เบิ่ง ว่าบักแตงโมของบ้านสวนปลูก ตกถูกช่วงหน้าฝนพอดี แก่ช่วงหน้าฝนพอดี เพราะว่าปลูกหล้านะ ว่ามันสิแดงบ่ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ <laughs> ผมพิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว เห็นบ่ ผมผ่าให้เบิ่งเลยครับ ให้พี่น้อง บักแตงโม ของบ้านสวนเกษตรแสนสุข ปิดมาหันครับ พิสูจน์ให้เห็นเลย ปาดเบิ่งกับหม่องเลยครับนี่ <laughs> อดใจบ่ได้ ก็เลยปาดเบิ่ง ถ้าแบบนี้ แดงครับ เต็มที่เลย เห็นบ่ ผมปาดหัวมันออกเบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลยครับ แดง ที่นี่ก็ต้องพิสูจน์ความหวานกัน ว่าหวานส่ำใด เป็นไงครับพี่น้อง แตงโม บ้านสวนเกษตรแสนสุข ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ